สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ เกาะมาวีส่งสัญญาณแรกของการฟื้นตัวจากไฟป่าครั้งใหญ่ และ เคนาดาสั่งอพยพประชาชนนับหมื่นหนีไฟป่า ข่าวจากไทยนะครับ สื่อนอกเผยพรรคเพื่อไทยขยับใกล้เป้าหมายนำทีมตั้งรัฐบาล และสิงคโปร์ยึดทรัพย์จากแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ มูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท โพลชี้ความนิยมในตัวประธานาธิบดีไบเดนไม่กระเตื้องแม้เงินเฟ้ออ่อนลง รายงานเชิงวิเคราะห์เหตุใดจีนดูใจเย็นในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และท้ายรายการวันนี้ครับ บริตนีย์ สเปียร์ส แยกทางสามี แซม แอสการี ทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับคุณสมพศข่าวแรกนะครับติดตามสถานการณ์ไฟป่าที่ฮาวายครับ
ครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็มีสัญญาณของการเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับคุณรัตพล
ครับ
โรงเรียนบางบางแห่งบนเกาะมาวีรัฐฮาวายตอนนี้เริ่มเตรียมเปิดชั้นเรียนอีกครั้งนะครับ ขณะที่การจราจรบนถนนสายหลักก็เริ่มกลับมาให้บริการอีกครั้ง หลังสถานการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ที่ปะทุขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำลายเมืองเก่าของเกาะนี้จนย่อยยับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ ตามรายงานของ เอ พี หน่วยงานด้านการศึกษาของฮาวายเปิดเผยนะครับว่าแม้พื้นที่เมืองลาไฮนาเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ได้ถูกไฟเผาทำลายไปทั้งหมด แต่ก็มีโรงเรียนอย่างน้อย สาม แห่งของเมืองนี้นะครับที่รอดพ้นจากการถูกทำลายโดยเปลวเพลิง และเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น อีกด้านหนึ่งนะครับเฮอร์มานอันดายาผู้อำนวยการหน่วยบริการงานฉุกเฉินของมาวีก็ออกมาโต้ตอบเสียงร้องเรียนที่บอกว่าทางหน่วยงานไม่ได้เปิดสัญญาณไซเรนเตือนเหตุไฟป่าให้กับประชาชน โดยให้เหตุผลว่าที่ไม่ได้เปิดไซเรนนั้นเป็นเพราะความกังวลว่าผู้คนจะตกใจและแห่กันหนีขึ้นเขาหรือเข้าไปในพื้นที่กลางเกาะซึ่งก็หมายความถึงการมุ่งหน้าเข้าไปในกองไฟนั่นเองนะครับคุณรัตพล
ครับ
แต่รายงานข่าวก็บอกว่า ในพื้นที่หุบเขาของเกาะมาวีนั้นไม่ได้มีการติดตั้งระบบไซเรนนะครับ ขณะที่ไฟป่าก็ลุกลามในลักษณะกระจายตัวลงมาตามไหล่เขา ฮาวายติดตั้งระบบที่มีการโฆษณาบอกว่าเป็นระบบไซเรนเตือนภัยภายนอกอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่เกิดเหตุคลื่นยักษ์สึนามิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายในครั้งนั้น ผู้อำนวยการอันดายากล่าวด้วยว่าระบบที่ว่านั้นมีไว้สำหรับการเตือนภัยสึนามิไม่ใช่ไฟป่าแต่เว็บไซต์ของระบบนี้บอกนะครับว่าไซเรนที่ว่าสามารถใช้งานได้สำหรับการเตือนเหตุอัคคีภัยได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องการไม่เปิดไซเรนแล้วนะครับคุณรัฐพลเจ้าหน้าที่ในระดับท้องถิ่นของระดับรัฐก็ถูกประชาชนวิจารณ์เกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ดับไฟและกระบวนการอพยพที่วุ่นวายทำให้ประชาชนไม่น้อยต้องติดอยู่ในรถบนถนนที่มีการจราจรติดขัดแล้วก็มีไฟไล่หลังตามมาด้วย
ครับ
ในส่วนของปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเผยว่าจนถึงวันอังคารที่ผ่านมาสามารถตรวจสอบพื้นที่ประสบภัยไปแล้ว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนทีมที่มีการใช้สุนัขดมกลิ่นช่วยเป็นมากกว่า สี่สิบ ทีมแล้วครับคุณณัฐพลครับ
ครับขณะที่ที่เกาะมาวีสถานการณ์อยู่ในช่วงฟื้นฟูนะครับแล้วก็ตามหาผู้เสียชีวิต
ครับ
ตอนนี้นะครับที่ที่ประเทศแคนาดานะครับก็เกิดไฟป่าคุณทรงพจน์
ครับ
โดยเจ้าหน้าที่แคนาดานั้นก็ระดมสรรพกำลังนะครับในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีในการควบคุมไฟป่านะฮะขณะที่ไฟนั้นลามเข้าเมืองเยลโลไนฟ์ทางเหนือของประเทศในเขต Northwest Territories นะครับประชาชนทั้งหมดของเมืองจำนวน สองหมื่น คนนั้นต้องอพยพออกจากพื้นที่หลังจากการออกคำสั่งอพยพนะครับ นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดของแคนาดานั้นมีกำหนดหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานรับมือภัยพิบัติในวันพฤหัสบดี ช่วงเวลานี้นะครับเป็นฤดูไฟป่าแล้วก็เป็นฤดูไฟป่าที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดาด้วยโดยเหตุไฟป่าเกิดขึ้นแล้วกว่า
ครับ
หนึ่งพัน ครั้งทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึง สองร้อยหกสิบห้า ครั้งที่เกิดใน North West Territories ทางตะวันตกเฉียงเหนือ เท่าที่ผ่านมานะครับ มีพื้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรในแคนาดาถูกไฟเผาไหม้ คิดเป็นกว่า หก เท่าของค่าเฉลี่ย สิบ ปี นอกจากนั้นฤดูไฟป่านี้นะครับ ประชาชนของแคนาดาเกือบ สองแสน คนนั้นต้องอพยพจากบ้านเรือนของตนเองนะครับ
ครับ ไปกันต่อที่ร้อนแรงเหมือนกันคุณรัฐพล
ครับ
การเมืองไทยนะครับ
อืม
สื่อต่างชาติที่ติดตามสถานการณ์การเมืองของไทยนะครับก็รายงานว่าพรรคเพื่อไทย มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำรัฐบาลใหม่มากขึ้นนะครับหลังจากที่พรรคการเมืองที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นสมาชิกประกาศจะร่วมสนับสนุนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าพรรครวมไทยสร้างชาติที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกจะช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ด้วย โดยโฆษกของพรรคเพื่อเอ่อของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ยืนยันระหว่างการแถลงข่าวว่าคณะเจรจาของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยในประเด็นนี้อย่างเป็นทางการแล้วและเห็นพ้องต้องกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะได้เข้าร่วมรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยและที่สำคัญก็จะเป็นการสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นด้วย ส่วนสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติจะสนับสนุนการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะฮะในการลงคะแนนเสียงเลือกผู้นำรัฐบาลที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันอังคารนี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้าที่คำประกาศของพรรครวมไทยสร้างชาติ ในวันพฤหัสบดีพรรคเพื่อไทยก็สามารถรวบรวมแรงหนุนจาก สิบเอ็ด พรรคการเมืองอื่นๆนะครับจนได้จำนวนสสรวมในมือถึง สองร้อยสี่สิบ ที่นั่งแล้วนะครับและการได้เสียงจากพรรคของพลเอกประยุทธ์อีก สามสิบหก เสียงก็ทำให้กลุ่มพันธมิตรจัดตั้งรัฐบาลนี้ได้เสียงส่วนใหญ่จากสภาผู้แทนราษฎรที่มีสสห้าร้อยที่นั่งไปแล้วคุณรัฐพล
ครับซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็วางมือทางการเมืองนะครับก็เป็นผู้บริหารพรรคที่อยู่ในช่วงการตกลงเจรจาต่อรองนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
อีกไม่นานนะครับสัปดาห์หน้าคงจะเห็นการโหวตนายกในสภาผู้แทนราษฎรไทยนะครับเอาละครับข้ามไปที่สิงคโปร์กันบ้างคุณสมพศ
ใช่
ตำรวจสิงคโปร์นะครับกล่าวว่าสามารถยึดทรัพย์สินมูลค่า
ครับ
หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยคือกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับจากแก๊งชาวต่างชาติที่ฟอกเงินที่มาจากการกระทำผิดกฎหมายนะครับภาพที่เห็นตอนนี้เงินเป็นฟ่อนๆเลยนะคุณสมพศ
อืมครับ
รอยเตอร์รายงานว่าสิ่งที่ยึดได้เนี่ยนอกจากเงินที่เป็นฟ่อนๆจำนวนมากแล้วนะยังมีที่พักตากอากาศทองแท่งนะนาฬิกาหรูรถหรูอัญมณีหรูกระเป๋าหรูต่างๆนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นการกวาดล้างการฟอกเงินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของสิงคโปร์นะครับโดยมีชาวต่างชาติอย่างน้อยสิบคนเนี่ย ถูกจับกุมตัวนะอายุระหว่าง
อืม
สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ปี บุคคลเหล่านี้มาจากหลายประเทศนะฮะ
ครับ
มีจากจีนกัมพูชาไซปรัสแล้วก็วานูอาตูด้วยนะครับ ในปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งสิงคโปร์นี้ใช้เจ้าหน้าที่ถึงสี่ร้อยคนกระจายไปทั่วเกาะนะครับ
ครับ
ในการกวาดล้างครั้งนี้เนี่ยทางการสามารถยึดทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ได้หกสิบสี่แห่งทองแท่งเครื่องประดับนี่เขาบอกได้เป็นกำๆเลยนะครับแล้วก็บัญชีธนาคารหลายบัญชีที่มีเงินทั้งสิ้นรวมกันหนึ่งร้อยสิบล้านดอลลาร์สิงคโปร์นอกจากนั้นแล้วยังมียานพาหนะห้าสิบคันและเงินสดเป็นปึกๆกว่ายี่สิบสองล้านดอลลาร์สิงคโปร์เงินสดนะแล้วก็กระเป๋า นาฬิกาแบรนด์เนมจำนวนมากนะครับคุณโสพล
อืม โอ้โหภาพภาพที่เห็นเนี่ยมีมามากมายเลยนะฮะทั้งเงินทั้งรถทั้งนาฬิกาไวน์เนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะภาพที่แสดงในวิดีโอ
มีหมดคือพูดชื่อมาเลยเนี่ยระดับท็อปทั้งนั้นนะที่ถูกยึดทรัพย์ครั้งนี้
ใช่ ครับ
เอาล่ะก่อนที่จะไปปิดเบรกช่วงนี้คุณทรงพจน์มีรายงานเกี่ยวข้องกับ
ผลสำรวจความเห็น
ผลสำรวจความเห็นอืม
ใช่ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับคุณรัฐพล
ครับ
สำรวจความคิดเห็นประชาชนครั้งล่าสุดจัดทำโดยสำนักข่าว เอ พี และ เอ็น โอ อาร์ ซี Center for Public Affairs Research นะครับแสดงให้เห็นว่าความนิยมในตัวประธานาธิบดีโจไบเดนยังไม่กระเตื้องขึ้นมากนะครับแม้ว่าผู้นำสหรัฐตอนนี้ต้องบอกว่าเดินสายหาเสียงโดยประชาสัมพันธ์ผลงานทางเศรษฐกิจของตนนะครับผลสำรวจดังกล่าวบอกว่ามีชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่เพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ชื่นชอบผลงานของประธานาธิบดีไบเดนในการดูแลเศรษฐกิจเทียบกับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยอมรับผลงานโดยรวมของผู้นำสหรัฐนะครับตัวเลขทั้งสองนี้ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับระดับที่สำรวจได้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าสัญญาณบวกของภาพรวมทางเศรษฐกิจซึ่งรู้สึกว่าจะดีขึ้นในขณะนี้นะฮะไม่ได้ช่วยโน้มน้าวประชาชนให้รู้สึกดีเกี่ยวกับประธานาธิบดีไบเดนมากขึ้น มากเท่าไหร่นะฮะข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐล่าสุดแสดงให้เห็นว่าภาวะการจ้างงานในประเทศยังคงแข็งแกร่งนะครับอัตราการว่างงานอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเงินเฟ้อก็อ่อนตัวลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปีก่อนลงมาอยู่ที่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว สำนักข่าว เอ พี บอกว่าจนถึงขณะนี้ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยยังไม่สามารถดึงเสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคเดโมแครตมาได้มากนักนะครับ ในประเด็นคำถามว่าไบเดนควรจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองหรือไม่สมาชิกพรรคเดโมแครตประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แล้วก็ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะลงคะแนนให้นะฮะ ขณะที่มีชาวอเมริกันเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บอกว่า ต้องการให้ไบเดนลงชิงชัยอีกครั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่อยากให้ลงอีกแค่นั้นเองนะครับ
อืม ครับ จริงๆเอ่อเงินเฟ้อที่อ่อนตัวลงเนี่ยก็ยังคงมาพร้อมกับความกังวลทางด้านเศรษฐกิจในเรื่องต่างๆนะอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยคนก็กังวลว่า
ใช่ ใช่ยังสูงอยู่
ใช่นะครับเอาละครับพักสักครู่เดียวครับเรามีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นรออยู่ครับ ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวเศรษฐกิจแบบเต็มๆนะครับยังอยู่ที่อเมริกาคุณสมพศไปฟังเรื่องราวของการทูตกันบ้างนะครับ
ครับ
ประธานาธิบดีไบเดนในวันศุกร์เตรียมเลยนะข่าวใหญ่พรุ่งนี้ของสหรัฐ คือการเป็นเจ้าภาพของประธานาธิบดีสหรัฐในการต้อนรับการเยือนของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ยุนซุกยอลจะเกิดขึ้นที่บ้านพักประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐในเขตภูเขาในรัฐแมริแลนด์ซึ่งก็คือที่เรียกว่าแคมป์เดวิดนั่นเองนะครับไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันคุณสมพศ
ครับ ครับ
ทั้งสามคนนะก็คือไบเดนคิชิดะแล้วก็ยุนซุกยอลเนี่ยจะมีนัดรับประทานอาหารกันขณะหารือประเด็นต่างๆที่เขาเรียกว่า working lunch นะฮะ
อืม
จากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวเขาบอกถ้าอากาศดีเนี่ยจะเป็นการแถลงข่าวด้านนอกของบ้านพักด้วยนะครับ
ครับ
รอยเตอร์อ้างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐที่บอกว่าทำไมถึงต้องใช้แคมป์เดวิดคุณสมพศเขาบอกว่าเป็น ภาพสะท้อนในอดีตว่าแคมป์เดวิดเนี่ยก็คือสถานที่ที่ถูกใช้จัดการเจรจาการทูตครั้งประวัติศาสตร์หลายครั้งนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างมิตรภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ
อืม
อย่างที่ทราบเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมีประวัติศาสตร์โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่บาดหมางกันร้าวลึกนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเช่น ของการใช้แคมป์เดวิดในการเจรจานะมีหลายตัวอย่างตัวอย่างแรกนะครับปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือ สี่สิบห้า ปีก่อนประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ของสหรัฐตอนนั้นสามารถเป็นตัวกลางสำหรับการสร้างความตกลงกันได้
อืม
ระหว่างคู่ขัดแย้งนะอียิปต์แล้วก็อิสราเอลได้สำเร็จนะ
ครับ
สิ่งในตอนนั้นเรียกว่า Camp David Accords นะ
อืม
แคมป์เดวิดซึ่งถูกสร้างขึ้นมาในสมัยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐแฟรงคลินดีรูสเวลต์ ช่วงนั้นเกิดวิกฤตสหรัฐที่เรียกว่า Great Depression นะครับ ก็เคยใช้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีอังกฤษในตอนนั้นก็คือวินสตันเชอร์ชิลด้วยนะครับผู้นำโลกคนอื่นๆนะที่เคยร่วมเจรจาการทูตที่สถานที่แห่งนี้นั้นยังประกอบด้วยนิกิตาครุชเชฟแห่งรัสเซียนะครับอีฮุดบารักแห่งอิสราเอลและก็ยัสเซอร์อาราฟัตแห่งปาเลสไตน์รวมทั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียอีกด้วยครับ
อืมครับ ครับ
เอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในสหรัฐวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกความกังวลทางเศรษฐกิจยังมีอยู่คุณสมพศ
ใช่
ดัชนีต่างๆก็จึงอยู่ในแดนลบกันทั่วหน้านะครับดาวโจนส์ปิดติดลบ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดสาม เอส แอนด์ พี ร่วงลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบจุดสามหก และ NASDAQ ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบหกจุดเก้าสาม
ครับ
นะครับ จุดพิกัดของโลกที่ตอนนี้ เรื่องเศรษฐกิจทุกคนเป็นห่วงก็คือจีนนะครับตอนนี้เนี่ยจีนกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจซบเซาในระยะยาวนะยังเป็นความเสี่ยงอยู่เพราะว่าวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เนี่ยกำลังสั่นคลอนเสถียรภาพทางการเงิน
อืม ครับ
แล้วก็กลับมีคำถามเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมว่าทำไมผู้นำจีนเนี่ยถึงยังไม่เร่งแก้ไขจัดการปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
คุณสมพศมีรายงานจากรอยเตอร์สมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้บรรดานักลงทุน นักวิเคราะห์และนักการทูตนะฮะ ชี้ให้เห็นถึงสัญญาณที่แสดงให้เห็นนะครับ บอกว่ารัฐบาลกรุงปักกิ่งเนี่ยดูที่จะลังเลที่จะใช้นโยบายที่เข้มแข็งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องบอกว่าซบเซามาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างจากท่าทีและการตัดสินใจที่เด็ดขาดดังเช่นในอดีต นักวิเคราะห์บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจของจีนในปัจจุบันมีปมเรื่องภูมิศาสตร์การเมืองโลกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคุณณัฐพล โดยเฉพาะความตึงเครียดกับสหรัฐในประเด็นไต้หวัน โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าเศรษฐกิจจีนที่กำลังมีปัญหานั้นเปรียบเสมือนระเบิดเวลา คำถามนะฮะก็คือทำไมจีนตอนนี้จึงดูใจเย็นแล้วก็เฉื่อยชาที่จะจัดการกับปัญหาเศรษฐกิจที่ว่านี้นะฮะ เหล่าผู้ติดตามการเมืองจีนเขาเชื่ออย่างนี้ครับเขาบอกว่านโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่มุ่งเน้นสร้างความมั่นคงในประเทศนั้นกำลังจำกัดและขัดขวางความพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้บริษัทต่างชาติจำนวนมากไม่กล้าเข้าไปลงทุนในจีนก็คือมีความขัดแย้งด้านนโยบายนั่นเองนะครับในด้านของเศรษฐกิจกับในด้านของความมั่นคงคริสโตเฟอร์ เบดดอร์นะครับรองผู้อำนวยการแผนกจีนของสถาบัน Grabkow Dragonomics กล่าวนะครับบอกว่าปัญหาหลักของจีนในปีนี้คือบรรดาผู้นำมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับต้องรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจกับความมั่นคงแห่งชาติและยังบอกด้วยว่าหากเรื่องไหนเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าผู้ผู้นำต้องการให้ทำอย่างไรพวกเขาก็มักรีรอที่จะปฏิบัติงานจนกว่าจะได้รับคำสั่งผลก็คือเกิดสภาวะชะงักงานทางนโยบายแม้ว่าการทำเช่นนั้นจะมีต้นทุนสูงก็ตามนะครับในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลจีนมักจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับคุณรัฐพล
ครับ
เช่นรับมือความกังวลในช่วงวิกฤตการเงินโลกเมื่อปี สองพันแปด และความหวาดกลัวปัญหาเงินทุนไหลออกนอกประเทศเมื่อปี
อืม ครับ
สองพันสิบห้า คือสามารถใช้นโยบายจัดการได้อย่างเข้มแข็งเด็ดขาดในตอนนั้น แต่ครั้งนี้ดูเหมือนท่าทีที่เฉื่อยชาเนี่ยนะฮะทำให้ นักวิเคราะห์เนี่ย ตั้งตั้งข้อสงสัยกันนักเศรษฐศาสตร์เชื่อนะครับว่าจีนตอนนี้จำเป็นต้องใช้มาตรการกระตุ้นการบริโภคในประเทศและสร้างความมั่นใจของภาคธุรกิจรวมถึงการลดภาษีหรือว่าให้เงินสนับสนุนการจับจ่ายซื้อสินค้าที่เราเห็นชาติตะวันตกหลายประเทศก็ใช้กันนะครับแต่ทางการจีนได้ออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์นี้โฆษกกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศจีนนะครับหวังเหวินปินกล่าวเมื่อวันพุธบอกว่านักการเมืองและสื่อมวลชนของชาติตะวันตกจำนวนหนึ่งเนี่ยพยายามทำให้ปัญหาเศรษฐกิจชั่วคราวของจีนในขณะนี้ดูใหญ่โตเกินความจริง
ครับ
ยังบอกด้วยว่าพวกเขาจะถูกตบหน้าด้วยความจริงในที่สุดนะครับ
อืม
คำกล่าวของโฆษกหวังมีขึ้นหลังจากที่ข้อมูลทางเศรษฐกิจของจีนที่เปิดเผยเมื่อวันอังคารชี้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้กำลังเดินหน้าสู่ภาวะซบเซาในระยะยาว ก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อวานนี้เองรัฐบาลจีนเพิ่งสั่งยกเลิกการเผยแพร่ข้อมูลอัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวซึ่งเพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นสถิติใหม่นะครับซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าสาเหตุหนึ่งนั้นเป็นเพราะการควบคุมและจัดระเบียบบริษัทขนาดใหญ่ในภาคเทคโนโลยีการศึกษาอสังหาริมทรัพย์และภาคการเงินนะครับ ในวันพฤหัสบดีสภาแห่งชาติของจีนบอกว่าจะพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนบริษัทเอกชนและดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติแต่บรรดานักการทูตในจีนนะฮะบอกว่ามีความย้อนแย้งกันระหว่างสิ่งที่ทางการจีนระบุไว้ก็คืออยากจะดึงดูดการลงทุนกับมาตรการจัดระเบียบด้านความมั่นคงที่รัฐบาลจีนนำมาใช้กับบริษัทต่างชาติดังนั้นเนี่ยด้วยด้วยนโยบายจัดระเบียบดังกล่าวก็อาจจะทำให้ต่างชาติเนี่ยไม่กล้าเข้ามาลงทุนในจีนได้นะครับ อีกด้านหนึ่งฮะอันนี้อันนี้เป็นประเด็นตบท้ายที่น่าสนใจนะครับซูเฉิงกังนักวิชาการแห่งศูนย์เศรษฐกิจและสถาบันจีนมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับบอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจทำให้บรรดาผู้นำจีนไม่เร่งรีบกระตุ้นความมั่นใจในเศรษฐกิจก็คือความหวาดกลัวลึกๆว่าระบบทุนนิยมและเศรษฐกิจที่พึ่งพาเอกชนมากเกินไปนั้นอาจย้อนกลับมาทำร้ายพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองได้ครับคุณรัฐพลครับ
ครับ ครับน่าสนใจมากเลยประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือด้านหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเชิงอุดมการณ์นะอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าปรับตัวเร็วเกินไปให้ไปตามตลาดโลกเนี่ยก็เกรงว่าทุนนิยมเนี่ยจะมาทำลายระบบภายในนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับสามารถติดตามเราได้หลายช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube Twitter Instagram แล้วก็ Spotify ตอนนี้เนี่ยเราออกพอดแคสต์หลายตอนแล้วเหมือนกันนะสิบกว่าตอนคุยข้ามโลกนะครับ
ครับ ใช่
เป็นผลงานของคุณวัสมนแล้วก็คุณเยี่ยมยุทธนะครับคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาและไทยอย่างเชื่อมโยงกันนะครับอย่าลืมไปติดตามบนช่องทาง
ครับ อืม ครับ
YouTube นะครับแล้วก็
YouTube ก็ได้ Spotify ก็ได้หรือว่าในเว็บไซต์ของ
อืม
วี โอ เอ ไทยก็ได้
ครับเอาล่ะเรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจคุณทรงพจน์เป็นเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะมาถึงนะเขาบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกันนะเป็นปัจจัยชี้วัดการเลือกตั้งประธานาธิบดี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ คือจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีปลายปีหน้า
ครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะได้เห็นการขยับด้านการเมืองละช่วงเดือนสิงหาคมก็จะปลายเดือนเดือนสิงหาเนี่ยจะมีการดีเบตของตัวแทนที่จะแข่งเป็นไปชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวของพรรครีพับลิกันนะครับมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นตัวตัดสินนะฮะว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีมากน้อยแค่ไหนจากรายงานของคุณธัญพรสุนทรวงศ์ครับ
คณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เน้นย้ำให้ผู้คนเห็นถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่บรรดาเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กบางรายยังคงมีข้อกังขาในเรื่องนี้ค่ะ ประธานาธิบดีไบเดนได้เดินทางเยือนหลายรัฐเพื่อโปรโมทแผนเศรษฐกิจ พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำเร็จของรัฐบาลภายใต้การบริหารของเขา ตลอดจนการสร้างงานใหม่กว่า สิบสาม ล้านตำแหน่งนับตั้งแต่ที่เขาได้รับเลือกมาเป็นผู้นำประเทศค่ะ
Inflation is now at its lowest point in two years. And wages are up after being adjusted for inflation.
ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่า ตอนนี้อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่จุดต่ำสุดในรอบกว่า สอง ปี และค่าแรงก็เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่ปรับตามอัตราเงินเฟ้อแล้ว แต่บรรดาธุรกิจขนาดเล็กๆในย่านคลิฟแลนด์พาร์คของกรุงวอชิงตันกลับต้องพยายามดิ้นรน เพื่อที่จะชักหน้าให้ถึงหลังในแต่ละเดือนค่ะ
Y
มาธา บุสโตส ผู้จัดการร้านอาหาร Tex-Mex Laredo กล่าวว่า ต้นทุนราคาอาหารในปัจจุบันนี้สูงจนเกินไป และว่าทางร้านพยายามที่จะคงราคาเดิมเอาไว้ แต่ก็ต้องขึ้นค่าแรงให้ลูกจ้าง ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วบรรดาพ่อค้าแม่ขายแทบจะไม่เหลือกำไรอะไรเลยค่ะ
Cost of rent and the cost of payroll,
ลิส วินเชล เจ้าของสตูดิโอเครื่องปั้นดินเผาใจกลางกรุงวอชิงตันกล่าวว่า เธอมองไม่เห็นการพัฒนาใดๆทางเศรษฐกิจภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีไบเดนเลย และว่าปัญหาในเรื่องค่าเช่าและค่าจ้างเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ
Because we've probably lost eighty percent of our business.
ทางด้านแอนโทนี ควิน ผู้จัดการร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ถึงแม้จะให้การสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีไบเดนอย่างเต็มที่ แต่เขาก็ยอมรับว่าธุรกิจของเขากำลังประสบปัญหาอยู่เช่นกัน เขาเชื่อว่าสาเหตุของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการเกิดโรคระบาดใหญ่ ที่ทำให้ธุรกิจของเขาเสียหายไปราว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดระบาดค่ะ
Everything costs more. We used to see people come in and just say, oh, I need this, I need that, and I'll just take.
เจมอริส เจ้าของร้าน Brother Sew and Wax ผู้จำหน่ายและรับซ่อมเครื่องดูดฝุ่นและจักรเย็บผ้ากล่าวว่า ตอนนี้คนเข้ามาที่ร้านกันน้อยลง ซึ่งเขาเชื่อว่าเกิดจากการที่พฤติกรรมการบริโภคของผู้คนเปลี่ยนไป นอกจากนี้ข้าวของก็มีราคาแพงขึ้น ทำให้ผู้คนต้องจับจ่ายใช้สอยกันอย่างระมัดระวังมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ดี ผู้คนจะให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ก็ตอนที่ลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
The economy is, is, is right up there, but I want a president that's gonna be fair to
มอริสกล่าวถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าว่า เขาต้องการประธานาธิบดีที่มีความเป็นธรรมต่อทุกๆฝ่าย ส่วนควินเจ้าของร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกรุงวอชิงตันกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เขาจะลงคะแนนเสียงให้ประธานาธิบดีไบเดนอีกครั้ง เพราะเขาเป็นผู้นำที่ช่วยให้ผู้คนมีกินมีใช้ ขณะที่บุสโตสก็บอกว่าขอให้ได้ผู้ชนะที่ดีที่สุด และเราก็จะลงคะแนนเสียงให้กับคนที่คิดว่าดีที่สุดด้วย หรือถ้าจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือจะต้องเป็นผู้สมัครที่สนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กอย่างเต็มที่ค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณ
คณะทำ
ขอบคุณมากครับคุณธัญพรครับ
ครับ
คุณสุพจน์เรื่องนี้เราได้ยินเสียงได้เห็นหน้าของคนที่ประกอบธุรกิจร้านเล็กๆนะถึงธุรถึงเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกระทบต้นทุนกระทบลูกค้าบางคนเนี่ยบอกว่าเข้าเนื้อนะฮะ
อืม ใช่ ใช่
อืมก็คลิฟแลนด์พาร์คก็ไม่ได้อยู่ไกลจากสำนักงานเราฮะ
ไม่ได้อยู่ไกลคลิฟแลนด์พาร์คเนี่ยอยู่ระหว่างกรุงวอชิงตันกับใกล้จะถึงแมริแลนด์แล้ว
ครับ
แล้วแถวนั้นเนี่ยมีธุรกิจขนาดย่อมของคนที่ local ที่เปิดร้านเนี่ยเยอะ
ใช่ครอบครัวธุรกิจครอบครัวมีร้านหนึ่งที่ผมก็ไปอยู่ที่ออกข่าวเนี่ย
ใช่ อืม อืม
ก็
ร้านไวน์ใช่ไหม
ได้เห็น ไม่ใช่ฮะร้านงานศิลปะคุณ
ครับอ๋อ
เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะเราก็ได้ยินเสียงของเอ่อเจ้าของกิจการรายย่อยวันนี้นำมาฝากกันเอาละครับ
ครับ
ไปกันต่อนะครับที่เรื่องของรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐนะฮะ บอกจะไปเยือนจีนเหรอครับ
ใช่ครับรัฐบาลกรุงปักกิ่งประกาศความพร้อมที่จะต้อนรับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของของสหรัฐเลยนะจีน่าไรมอนโดแม้ว่าหน่วยงานนี้เพิ่งจะประกาศดำเนินมาตรการควบคุมการลงทุนต่อบริษัทหลายแห่งของจีนไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับคุณณัฐพล
ครับ
โฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับเปิดเผยบอกว่าจีนและสหรัฐมีการสื่อสารกันอย่างสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับการเตรียมการในเรื่องนี้ที่จะให้รัฐมนตรีไรมอนโดเนี่ยเยือนกรุงปักกิ่งแต่เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกำหนดวันที่แน่นอนนะครับขณะที่สื่อต่างๆก็คาดการณ์กันไปนะครับว่าการเยือนจีนของรัฐมนตรีไรมอนโดน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้เป็นอย่างเร็วนะฮะก็ต้องติดตามกันไปครับ
ครับเอาล่ะเบรกสักนิดนะครับก่อนที่ไปช่วงบันเทิงวันนี้ครับ
ครับ
ครับปิดท้ายนะครับรายการวันนี้ซูเปอร์สตาร์บริตนีย์ สเปียร์สคุณสมพศน่าจะจำได้
ครับ
แยกทางกับสามีนายแบบและนักแสดงนะครับแซมแอสการีไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันสิบสี่เดือนแต่ว่าไม่มีบุตรร่วมกันนะครับเอกสารหย่าร้างระบุว่ายุติความสัมพันธ์กันมาแล้วสามสัปดาห์ด้วยเหตุผลนะครับ แปลเป็นไทยว่าความแตกต่างกันที่ลงรอยกันไม่ได้หรือว่า
อืม
irreconcilable differences นั่นเองนะครับแซมแอสการีวัยยี่สิบเก้าปีต้องการรับความช่วยเหลือทางการเงินจากบริตนีย์ต่อ แล้วก็บริตนีย์ซึ่งวัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย ตามคำเรียกร้องของสามีอดีตสามีนะบอกว่า
ครับ
ต้องจ่ายค่าทนายให้ฝ่ายชายด้วยในการหย่าร้างครั้งนี้นะครับ
โอ้ ครับผม
สำนักข่าว เอ พี อีเมลไปยังทั้งสองคนแต่ว่าไม่ได้รับการตอบกลับนะครับเพื่อขอความเห็นเมื่อออกรายงานชิ้นนี้นะครับบริตนีย์ สเปียร์สรู้จักกับแซมแอสการี ครั้งแรกแล้วก็เริ่มออกเดทกัน ตอนที่ฝ่ายชายไปร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอ Slumber Party ของเธอเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับ
อืมครับ
เอาละครับนั่นก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับผมและคุณทรงพจน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
มีเรื่องราวข่าวคราวคนดังมาให้ได้ตื่นเต้นได้ติดตามทุกวันเลยนะคะ ชีวิตคู่แล้วก็ ความเคลื่อนไหวในวงการก็น่าสนใจเปลี่ยนแปลงแตกต่างก็ก็เป็นจริงๆดิฉันก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะชีวิตที่เป็นไปสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างอาจจะเป็นการลุกแล้วก็ก้าวใหม่ที่ทำให้สดใสกว่าเดิมก็ได้นะคุณรัฐพลคุณทรงพจน์
ครับความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะครับจริงๆถ้าเราดูแต่งงานมาสิบสี่เดือนแต่จริงๆรู้จักกันเนี่ยเจ็ดปีนะเขาบอกว่า
อืม ครับ
ใช่
ช่วงที่เข้าจดทะเบียนกันเนี่ยเป็นช่วงที่บริตนีย์ สเปียร์สเองเนี่ยก็เผชิญกับมรสุมชีวิตเรื่องของการดูแลทรัพย์สินของตนที่มีการต่อสู้ทางกฎหมายกับคุณพ่อนะเป็นช่วงนั้นที่บริตนีย์เนี่ยตัดสินใจที่จะแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับแซมนะเอ่อเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีเหตุผลต่างๆที่เธอตัดสินใจที่จะแต่งงานคือขึ้นไปขั้นหนึ่งหลังจากที่คบกันเป็นแฟนมานานก็เป็นช่วงที่ผู้ง่ายเธอก็ต้องการกำลังใจแล้วก็ทางออกหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อมันเข้ากันไม่ได้ก็แยกทางกันนะครับ
มรสุม อืม ใช่ ครับ
อืมการคบกันกับการแต่งงานกันไม่เหมือนกันนะคุณทรงพจน์
ใช่ครับใช่ <laughs> ก็
<laughs> แล้วคุณทรงพลนะ
ดิฉันหันมาถามคุณทรงพจน์
บริตนีย์สเปียร์เนี่ยนะฮะเราก็ได้ยินชื่อกันมานานแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในในเรื่องของเอ่อผลงานของเขาแต่ว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเนี่ยเราก็ได้ยินมาตลอดว่าประสบปัญหารุมเร้ามากมายนะฮะในเรื่องของเรื่องของการเงินเรื่องของเอ่อการต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็ชีวิตรักด้วยนะฮะ
อ่า ครับ ครับ ผมก็ให้กำลังใจนะเพราะบริตนีย์เนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงคล้ายๆกับว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ห้อมล้อมด้วย
อือฮึ